สวัสดีค่ะ มาดูการบ้านของนักเรียนพี่อ้อยนะคะ กลับมาจาก road trip to Arkansas นะคะ การบ้านนะคะ โจทย์ให้แต่งเป็น past tense นะ พี่อ้อยเขียนมาแบบนี้นะคะ แก้ให้เยอะเลย <laughs> Vacation to Arkansas. It was the time to go vacation. โอก็เปลี่ยนให้เป็น the time for vacation น่าจะมี article ด้วยไหมอะ vacation <laughs> ตอนที่แก้ลืมนะคะ A vacation to Arkansas นะ We plan to go to นะคะ Arkansas หรือ we plan to visit Arkansas ได้เหมือนกันนะคะ To spend camping in the wood นะคะ แล้วก็แก้ว่า Arkansas to do camping in the wood หรือ to spend time camping in the wood นะคะ We left our home on April 8, 2024 and spent first night in Desperate Camp. ตรงนี้เนี่ยเป็นชื่อเฉยๆ ไม่ใช่ชื่อเฉพาะนะคะ ไม่ต้องใส่ตัวใหญ่ เพราะตอนที่โอตรวจไม่รู้โอไปหาหลังจากที่ตรวจแล้วนะคะ ถึงรู้ว่าเขาไม่ใช่ชื่อเฉพาะก็ไม่ต้องตัวใหญ่นะคะ It's called Meriwether Lewis อันนี้ไม่รู้อ่านว่า Lewis หรือ Lewis นะ อ่านว่า Lewis ละกัน แล้วก็ in it ตรงนี้ไม่ต้องมีคำว่า in นะคะ เป็น it is in Nash ผมไม่รู้หรอกชื่ออ่านว่าอะไร <laughs> Transnational Park, Tennessee. Next morning มีคอมมาด้วยนะคะ We headed out to Ozark National Forest in Arkansas. The camp was deep in the wood ต้องสลับที่กันนะคะ Very natural, close to the creek ตัวนี้เป็น preposition ไม่ต้องใส่ d นะคะ ถ้าเป็น past tense เป็น verb ถึงใส่นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ verb เป็น preposition. And there was not any other people there. ตรงนี้นะคะโบ๊ทบอกว่าใช้คำว่า crowded ไปเลยก็ได้ว่า and was not crowded there แบบนี้ก็ได้นะคะ We spent two nights slept in our car นะคะ We spent two nights sleeping in our car. Sleeping in our car เนี่ย คือโอ๊ตอะติดใจว่าโจทย์เป็น past tense ไง โอ๊ตก็เลยแนะนำว่าใช้ slept เนี่ยดีกว่า เพราะเป็น past tense นะคะ There was very heavy rain in the second night. มีฝนตกคืนที่สองนะคะ After that, we spent every night in this Ozark National Forest. Every night ตรงนี้ลืมนะคะ every night ไม่ต้องใส่ s เพราะ every กับ night every day every night นะคะ ไม่ต้องใส่ s นะคะ เขาเป็นคำของเขาเองนั่นแหละ แต่เราไม่ต้องใส่ s นะคะ เหมือน every house, every home. After that, we spend every night in Ozark National Forest but change the camp size นะคะ เราแต่งเป็น past tense เราใช้เป็น change past tense นะคะ แล้วก็ in Ozark ได้เลยไม่ต้องมีคำว่า this ย้ำเข้าไปอีกไม่ต้องนะคะ On April พี่อ้อยอาจจะบอกว่าจนกระทั่งวันที่ 14 เขาก็เลยใช้คำว่า until นะคะ แต่โอ๊ตแนะนำว่าใช้คำว่า on ดีกว่า คือเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าจนกระทั่งนี้เราแค่บอกว่าวันที่เท่านี้เราก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ On April 14th, we made decision to go back home and we stopped at the first camp again before we drove back home. ตรงนี้เป็น and เพราะว่าไม่ได้มีการขัดแย้งแต่อย่างใดนะคะ ก็คือเราระหว่างเราเดินทางกลับบ้านแล้วเราก็ได้หยุดที่เดิมหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เราไม่ได้ขัดแย้งอะไรนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ก็ทำไปต่อเนื่องทำไปด้วยความตั้งใจอย่างเงี้ย <laughs> อธิบายยากจัง The trip was very fun and we very much enjoy our time there. ตรงเนี้ยนะ ตรง we very much enjoy เนี่ย โอ๊ตหาข้อมูลก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะได้ไม่ได้เพราะโอ๊ตไม่คุ้นโอ๊ตจะบอกโอ๊ตถ้าโอ๊ตคุ้นก็คือ and we were enjoying or and we enjoy อย่างนี้ไปเลยนะคะโอ๊ตก็ไปหาข้อมูลเออเขาใช้แบบนี้ very much enjoy อย่างนี้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย โอ๊ตแนะนำว่าให้ใช้ we headed home จะได้ไม่เป็น we drove back home เมื่อกี้ก็เราก็มีข้างบน back home อะไรไปแล้วครั้งหนึ่งไง คราวนี้โอ๊ตก็เขียนให้ใหม่เป็นไอเดียนะคะว่าถ้าโอ๊ตแต่งเนี่ย โอ๊ตจะแต่งแบบไหนมันจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะ ในการเล่าเรื่องอ่ะจะได้มีภาพให้คนอ่านจินตนาการตามไปได้นะคะ It was a time for our vacation to Arkansas. We planned to camp in the woods for several nights. The trip started on April 8, 2024 ตรงนี้นะคะก็บอกว่าถึงเวลาที่เราอ่ะจะไป พักผ่อนกันแล้วนะ เหมือนแบบเป็นพักร้อนของเราที่อาคันซา แล้วเราก็วางแผนว่าจะไปแคมปิ้งในป่าสัก 2-3 คืน อันนี้คือเป็นการเกริ่นให้รู้ก่อนว่าทำอะไรยังไงนะคะ เราก็เริ่มเดินทางวันที่ 8 นะคะ Our first night was at Desperate Camp called Meriwether Lewis ก็บอกว่าคืนแรกเนี่ยก็เหมือนที่พี่อ้อยเขาต้องการจะสื่อนะ ก็บอกคืนแรกเนี่ยเราก็พักที่แคมป์ชื่อนี้นะคะ in Natchez Trace National Park อันนี้บทไม่รู้เลยว่าชื่ออุทยานนี้เขาอ่านว่าอะไรนะคะ Tennessee Next morning เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ we headed to Ozark National Forest Arkansas เราก็ไปที่อุทยานโอซานะคะ The camp was deep in the wood close to the creek and not crowded นะคะ We slept in the car for 2 nights because it was very heavy rain อันนี้ก็สลับสับตำแหน่งในการเล่าว่าเรานอนที่รถเราเนี่ย2 คืนเพราะฝนมันตกนะคะ After that หลังจากนั้น we moved to two campsites where in Ozark National Forest แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ย้ายไปอีก 2 ที่แต่อยู่ในอุทยานเดียวกันนะคะ ดูวิธีการเขียนของพี่อ้อยกับของโอนะมันจะไม่ได้เหมือนกันนะคะ พี่อ้อยเขาจะแบบขยายประโยคออกไปนะคะ ของโอ๊ตก็จะเขียนให้รวบๆกันเข้ามานะคะ On April 14, we decided to go back home, which we made one stop at the first camp along our way. It was an awesome trip that we very much enjoy our time in the wood นะคะ จบลงไปแล้ว <laughs> เป็นเรื่องดีนะคะ เรื่องเล่าดี ก็ต้องฝึกเรียบเรียงเหตุการณ์ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่ให้ภาพให้คนอ่านจินตนาภาพก่อน แล้วค่อยขยายต่อนะคะ จะได้มีความต่อเนื่องความ smooth นั่นเองนะคะ เหมือนเวลาเราอ่านหนังสืออ่านนิยายเนี่ย ก็จะมีสิ่งที่ทำให้เราจินตนาการภาพต่อเนื่องไม่กระโดดกระโดดกระโดดเงี้ยนะ เท่านี้จบขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะ ขอให้ทุกคนค่อยๆฝึกกันนะคะ ของโอ๊ตนี่เป็นพื้นฐานนะคะ ไม่ได้ถูกต้อง 100% นะ เป็นไอเดียนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ